สามนี้
อืม
จริงๆนะอยากให้อันดับหนึ่งด้วยซ้ำ <laughs> ถ้าพูดถึงความเป็นหนังนะ
<laughs>
สวัสดีครับผมแอดโก้บ่นบ้าภาษาหนังนะครับ
สวัสดีครับ ครับผมแอดไก่นะครับผมผมภาษาภาษาหนังเช่นกันครับผมอ่ะ
<laughs> วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสรุป
ก็ อ่าใช่
หนังที่เข้าฉายมาในเดือนตุลาที่ผ่านพ้นมา
ถูกต้อง
ซึ่งรู้สึกว่าเป็นเดือนที่ร้อนแรงมาก
อืมเป็น
ร้อนแรงของหนังไทยด้วยนะ
ร้อนแรงของหนังไทยอ่าใช่ใช่
อืม มีหนังไทยเข้าฉายเยอะมากแต่ก็นั่นแหละก็มีทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ใช
แต่ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยถือเป็นการประสบความสำเร็จแบบเป็นปรากฏการณ์เลย
่ ใช่สามปรากฏการณ์ที่แบบ
และ แล้วแล้วไม่ใช่เรื่องเดียว
อืมอืม
สองเรื่องด้วยโอ้โหมันน่าตื่นเต้นเลยนะเนี่ย
ติดติดกัน น่าจะเป็นอีกเขาเรียกว่าถ้าผมอันนี้เราไม่ได้ย้อนดูประวัตินะแต่ในคิดในใจว่าถ้าย้อนกลับไปนะนี่คือน่าจะเป็นปีแรกนะที่มีหนังแบบทะลุสี่ห้าร้อยล้านในปีเดียวกันหรือเปล่า
เออ อืม ใช่ใช่คือประสบการณ์ในปีเดียวกันในเดือนเดียวกัน
ถูกไหม อืม
ห่างกันแค่ไม่กี่อาทิตย์ส่วนใหญ่นะที่ผ่านมาปีหนึ่งอ่ะจะมีสักเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ ก็ สักเรื่องหนึ่งใช่
หรือไม่ก็เต็มที่ก็สองเรื่องนะเรื่องนี้ถ้านับตั้งแต่ต้นปีมามีที่เกินร้อยล้านมีเรื่องไหนบ้างพอนึกได้ไหมี
ใช่ ม มีอ่าคุณพันธ์อ่าคุณพันธ์ก่อนเลย
อ๋อคุณพันธ์ตั้งแต่คุณพันธ์ตั้งแต่ต้นปีเลย
ต้นปีตอนประมาณเมษาใช่ไหมประมาณนั้นมีนาเมษาประมาณนั้นอืม
ใช่ใช่ประมาณซึ่งเป็นเป็นเป็นหนังที่ค่อยๆว่าค่อยๆสร้างสะสมบารมีมาทีนิด
ใช่เพราะเป็นภาคสาม
จนมาเปรี้ยงเอ่อจนมาเปรี้ยงของภาคนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จกันไปสร้างปรากฏการณ์ได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ถือว่าในระดับหนึ่งนะ
อืม ใช่ อืมใช่ ใช่
ไม่ใช่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าโอเคเกินร้อยล้านเขาก็ลอยตัวแล้วตอนนั้นลุ้นมากเลยหกสิบเจ็ดสิบลุ้นทุกอาทิตย์เลยนะแปดสิบจนสุดท้ายแต่ร้อยล้านได้ก็ดีใจกับคุณก้องผมเอ่อชื่อ
อืม อ่า อ่า ผมสิริอ่าคุณก้องผมสิริครับผม
อ่าใช่ใช่ใช่ ซึ่งประวัติการทำงานของเขาค่อนข้างยาวนานแล้วก็มันถึงเวลาที่เขาจะประสบความสำเร็จสักทีอันนั้นคือต้นปีแล้วมีเรื่องอะไรอีก
อืม ใช่ อ่า ลองลองลิฟเลิฟ
อ่าอันนี้ก็เป็นการประสบความสำเร็จแบบเหลือเชื่อเหมือนกันค่อยๆมาเหมือนกัน
อ่า อืม อืม
กระแสตอนก่อนฉายก็ไม่มี
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่พอมันก็มีแหละมีที่คุณชมพู่
อ่า อ่าคุณชมพู่กับคุณซันนี่โอเคเขาเชื่อมั่นในเรื่องของดารา
เยอะหน่อยเออ อืมใช่
นะ ส่วนทีมอ่าทีมทีมงานสร้างเนี่ยยกทีมมาเลยจากเนื้อคู่ประตูถัดไป
ครับ อืมอืม
คุณอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ชื่อไว้ให้แล้วกันแต่รู้ว่าเป็นอ่าทีมสร้างมาจากยกมาเลยทั้งทีมเพราะฉะนั้นก็เลยจะมีซันนี่แล้วก็มีดาราที่คุ้นเคยแล้วก็มีคุณชมพู่ที่ยอมรับเพิ่งได้ดูใน
ครับผม อ่า อืม
Netflix
อืมอืมอืมตอนนี้เขาอยู่
ยอมรับเลยว่า
Netflix นะครับสามารถไปดูย้อนกันได้
อ่า เพิ่งเพิ่งยอมรับเลยว่าโอ้เป็นการแสดงที่คุณชมพู่เขาแสดงแบบไม่ห่วงสวยให้การแสดงที่ระดับที่ดีมากเลยแต่ด้วยอย่างที่บอกหนังค่อยๆสร้างความสำเร็จแบบทีละนิดเหมือนกัน
อืม อืม อ่า
อ่าเรื่องนี้ก็ไงแล้วก็มา
อ่า ก็โอเคก็แต่ผมก็ชอบนะเรื่องนั้นไปดูตอนนั้นไปดูรอบสื่อก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ชอบเลยอ่า
อืม แล้วก็มาเรื่องไหนไหมที่เกินร้อยล้าน
โอเค จริงๆ เกินร้อยล้านมีอีกไหมอันนี้ผมเริ่มจำไม่ได้ผมจำสองเรื่องนี้ได้เพราะชอบชอบอยู่
แต่ว่าหนังไทยนะเราเฉพาะหนังไทยแล้วกัน
อ่า เออหนังไทยใช่ใช่
ก็น่ะแต่ว่าเพราะว่าหนังไทยเองอะกระแสของหนังไทยอะไม่ได้
อืม
ไม่ได้เหมือนกับว่า
เดี๋ยวลองหาดู
เออไหนลองหาดูเอาพูดไปก่อนแล้วกันกระแสของหนังไทยไม่ได้แบบร้อนแรงหรือว่าตื่นเต้นมากเป็นกระแสที่ค่อนข้าง
อ่า อืม
ซบเซาด้วยซ้ำว่าเออเฮ้ยหนังไทยบางบางเรื่องถึงกระดาษต้องบอกว่า
อืม
ช่วยมาดูหน่อย
อืม
ซึ่งบางครั้งอะถ้าหนังเขาดีจริงอะมันไอ้คำว่าช่วยมาดูหน่อยบางทีฟังแล้วมันก็ เหมือนจะด้อยค่าตัวเองไปเล็กๆอะ
อืม อืม
หรือไม่ก็กลายเป็นความผิดของคนดูที่ไม่ช่วยดูหนังไทย
อืม
หลายเรื่องใช้วิธีอย่างนั้นอะซึ่งบอกตรงๆเราเมื่อเราก็รู้สึกหนักไปด้วย
อ่า
อ่า แล้วก็มีเรื่องไหนไม่น่าจะมีแล้วแล้วก็มาเดือนนี้
อ่าเดือนนี้
มาเข้าเรื่องเลยแล้วกันเกิดไปแล้วเดือนนี้เดือนตุลาซึ่งสร้างปรากฏการณ์อย่างมโหฬารเลยทีเดียวสำหรับภาพยนตร์ที่เอาเป็นว่า
ใช่ ครับผม ใช่
ใช้หลักการเดียวกันกับคุณพันธ์นั่นแหละคือสะสมบารมีมาเรื่อยๆ
อ่ะ เดี๋ยวก่อน เราจะเอาตั้งแต่ห้าสี่สามสองหนึ่งไหมหรือจะเอาที่หนึ่งสอง
หรือจะเอาหนึ่งเลย เอาไล่มาจากข้างหลังก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ยังไงก็ได้
จะได้จะได้แต่เชื่อได้หลายคนคงรู้อยู่แล้วล่ะ
นี่คือจัดอันดับห้าอันดับหนังเดือนตุลาที่เข้าฉายแล้วเรารู้สึกว่าประทับใจ
อ่าใช่นี่คือการจัดอันดับของเพจบนบ้านนะไม่ใช่แบบจัดอันดับแรงคะแนนไม่ได้จัดอันดับเรื่องของรายได้ไม่ใช่จัดอันดับอะไรเลยเอาแบบที่ดูแล้วชอบเพราะ
อืม อ่าฮะ ดูแล้วชอบ
ต้องบอกเลยเพจบนบ้านนี่ส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งคนดู <laughs> จะจะแนวฝั่งคนดูนะครับเออ
อืมอืม ฝั่งดูไม่ใช่ฝั่งวิจารณ์เพราะเราไม่ใช่นักวิจารณ์
อ่าไม่ใช่ฝั่งวิจารณ์ <laughs> อ่าโอเค
อ่ะงั้นเริ่มตั้งแต่ที่ห้า
อ่าที่ห้าเนาะที่ห้า
เรื่องนี้ยกให้เพราะว่าไก่ชอบ
อืม อ่าชอบ
นิดนึง
อ่า <laughs> ผมดูสองรอบนะผมดูสองรอบนะ
<laughs> หรือไงเออเอออย่างนี้ไม่ดิ้นละ
อ่าผมดูสองรอบแต่ก็ไม่ได้พูดยาวเพราะว่ามันมีคลิปแยกต่างหากอยู่แล้วที่แบบรีวิวลงรายละเอียดแต่วันนี้เดี๋ยวก็คงพูดบางจุดบางอย่างที่ไม่ได้พูดในสองคลิปด้วยนะความที่ชอบไง
ชอบ กับไม่ชอบเออเอาง่ายๆว่าชอบอะไรในหนังไม่ชอบอะไรในหนัง
อืม อ่าชอบกับไม่ชอบ อ่าโอเค
อ่าเนี่ย
ส่วนที่ชอบนะครับส่วนที่ผมชอบจนได้มาเป็นเมื่อกี้ก็นั่งคุยตกลงก่อนว่าเรื่องไหนอันดับที่เท่าไหร่อ่ะผมก็เชียร์เรื่องนี้เข้ามาอยู่ในอันดับที่ห้า
ใช่ เกือบไม่ได้เข้า
นั่นก็คือส่วน <laughs> ส่วนที่ชอบของผมนะผมต้องบอกได้เลยว่าผมชอบหนัง feel good แล้วก็หนังก็รู้สึกว่าดูแบบเลื่อนไหลไม่ไม่ไม่ได้ยุ่งยากหนังมีมุกโอเคหนังมีอะไรที่แบบมันสามารถตอบโจทย์ได้ระดับหนึ่งกับคำว่าความสุขผมดูหนังแล้วผม happy อ่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ชอบเนาะและสิ่งที่ชอบที่เยอะๆไปดูในคลิปที่สองคลิปที่ผ่านมานะคราวนี้มาพูดถึงสิ่งที่ไม่ชอบในสองคลิปนั้นก็ผมพูดถึงตอนท้ายที่บอกว่ามันยืดเยื้ออันนี้ก็คือไม่ชอบนะพูดตรงๆแต่ว่าถามว่ามันก็ไม่ใช่ประเด็นที่ผมบอกว่าหนังมันจะแย่ แต่พอกลับมานั่งวิเคราะห์กลับมาได้คุยกับเพื่อนๆที่ดูหนังกันหรืออะไรหลายๆคนเนี่ยเห็นตรงกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องบทที่ค่อนข้างทะเลาะกับตัวเองเยอะ
อืม อ่าใช่อันนี้แหละชัดเจนมาก
อ่าอันนี้อันเนี้ย บทที่ ค่อนข้างทะเลาะกับตัวเองเยอะพอมานั่งคิดแล้ววิเคราะห์เนาะอย่างเช่นในกรณีที่ คือถ้าใครดูนะอันนี้กึ่งๆก็ต้องเรียกว่ากึ่ง spoil แล้วเพราะจัดอันดับมันก็คือการพูดถึงเนาะอ่าถ้าเกิดใครไม่ได้ไม่ได้อยากให้ดูรู้สึกว่า spoil เนี่ยก็ก็อาจจะรอให้แบบดูไปแล้วก่อนก็ได้ค่อยมาดูคลิปนี้เพิ่มเติม
โอ้แต่จริงๆอ่ะ
อ่า
หนังมันก็เข้ามาตั้งสองสัปดาห์แล้วนะ
อ่าโอเค
ถือว่าเป็นเอ่อเป็นการคุย สำหรับคนที่ดูมาแล้วเลยแล้วกันไม่ต้องซีเรื่องเรื่อง
อ่าโอเค
spoil หรอกใครที่ยังไม่ได้ดูก็
อ่าโอเค อ่า
ก็เขาไม่รู้ <laughs> หนังสองอาทิตย์แล้วเอ้ใช้พูดไปไงเดีย
ไม่จะจะบอกว่าคนที่ยังไม่ดูแสดงความอยากดูก็ไม่ได้เยอะไง
เออก็มาเดียก็คงอะไร
ก็แสดงไม่ได้ซีเรียสกับการที่แบบไปซีเรียส
เราคุยไปเลยแล้วกันว่ามันมันเราชอบอ่ะเราบอกไปแล้ว
อ่ะ
ด้วยชอบด้วยภาพรวม
อืม
ชอบด้วยเนื้อหนัง
อืม
ชอบเสริมพิเศษด้วยแล้วกันโดยตัวนักแสดง
อืม อืม
ฉากแรกๆนะผมยอมรับน้องใบปอมากๆเลยใช้คำว่านักแสดงเขาแสดงได้ขาดมากคือแสดงได้ขาดเลยในซีนนั้น
อืม อืม
ตัวพระเอกเองหรือตัวเพื่อนเองมันยังมีอารมณ์เกินๆยังมีอารมณ์ล้นๆมันยังดูเป็นการแสดงที่แบบเหมือนปั้นนิดนึงแต่น้องใบปอเนี่ยผมยอมรับว่าเป็นน่าจะเป็นนักแสดงที่อนาคตไกลแน่ๆแล้วก็เล่นได้ขาดผู้จะใช้คำพูดอธิบายว่าอย่างงี้ดีแต่เขาเล่นได้ขาดคือซีนนั้นเขาโผล่ซีนไหนเขาขาดจริงๆอ่าในในส่วนนักแสดงที่ชอบใน
อืม อ่า อืม อืม อ่า อ่า อืม อ่า
แต่พอดูไปดูไป หนังมันไม่สามารถทำให้เราอินได้เพราะผู้กำกับเหมือนทะเลาะกับตัวเองโดยการ เอาไอ้นั่นมาใส่เอาไอ้นี่มาใส่แล้วไม่รู้จะไปทางไหนให้สุดดี
อืมอืม
นี่คุยไปคุยแบบดูคนดูแล้วคุยกันเลยกันนะ
อ่าอ่า
แม้กระทั่งเออเรื่องโจ
อืม
เรื่องโอม
อืม
โจนะปูเป็นอย่างดีเลยอยากจะทำหนังเพื่อโจใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม
ก็เลยชูโจไว้สูงส่งเลย
อืมอืม
ว่าโจเราต้องตาอวยเราต้องเหมือนกับทำที่เป็นระลึกถึงโจนะ
อืม อืม
อยู่ๆใส่ตัวละครโอมเข้ามา
อ่า
ซึ่งดึงโจลงมาต่ำเลย
อืม
อ่านึกภาพบอกว่าดึงโจลงมาต่ำเลยตายแล้วโจแม่งลวงโลกเว้ยเฮ้ย
อืม อ่า
โจแม่งเอาเรื่องของเพื่อนไปไปไปส่งอะไรเงี้ยเออซึ่งมันทำให้รู้สึกเฟลกับโจไปในระดับหนึ่งเลย
อืมเอาไปใช้อะไรงี้อ่า อืม
แต่อยู่ๆก็กลับมาดันเรื่องโจอีกแต่ไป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 กด ไปกดบทของพระเอก
อ่าใช่
ว่าพระเอกจะเอายังไงกับชีวิตเนี่ยมันเหมือนกับทะเลาะตัวเองว่ามันเหมือนกับ
กำลังอืม
ทำให้เราสับสนกับตัวตัวหนังพอสมควรกว่าจะมาสรุปจบได้
อืมอ่ะ
ผู้กำกับพาเราหลงทิศทางไปเยอะมากมันก็เลยมันก็เลยเหมือนกับนี่แหละที่ไม่ชอบ
ตรง อืม อืมอ่าก็คือตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอะมันก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะอารมณ์หนังนะแต่แต่ที่เห็นชัดที่สุดอันนี้ผมแบบบอกแล้วว่าเล่ากึ่ง
อืม
spoil เมื่อกี้ก็เลยดึงเวลานิดนึง
อืม อืม
กำลังจะบอกว่าสุดท้าย จำฉากแรกได้ใช่ไหมครับโจก็คือเดินไปแล้วเงยหน้าแล้วเสียชีวิต
อืม
แต่ฉากจบที่มันขยายผมถึงบอกผมยิ่งตอกย้ำเลยไอ้ส่วนที่ขยายควรตัดทิ้งมากๆเพราะว่าหนังบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่านี่คือเพื่อนไม่สนิท
อืม
แต่จำได้ไหมตอนที่นั่งรถเมล์ออกมาจาก
เพราะเหมือนสนิทเลย
สนิทกันแล้ว happy กันแล้วเพื่อนดีกันแล้วแล้วพอตายแล้วปุ๊บแล้วกำลังมาบอกว่านี่ฉันเพื่อนไม่สนิทแล้วฉันไม่รู้เรื่องอะไรของโจนี่แหละผมผมกำลังบอกมันเถียงกันมาก
เออ เอ้าเฮ้ยตกลงที่เรา มันตีกันเอง
ตีกันเองอันนี้คือชัดมาก
เออ เออใช่ใช่นึกถึงฉากนี้ตอนที่ออกมาจากท้องฟ้าเหมือนเพื่อนสนิทเลยอ่ะ
อืม นั่งคุยแล้วก็ยอมเล่าอะไรทุกอย่างแล้วอะไรแล้ว
มันไม่ใช่เพื่อนไม่สนิทแล้วทำไมพอตอนที่มันจะทำหนังเหมือนกับไม่รู้จักเลย
เห็น ไม่รู้จักเลยอะไรงงไป
แล้วก็ค่อยปูมาว่าโจเนี่ยคอยแต่จะอยากสนิทด้วยอยู่ตลอดเวลาตรงนี้เออและตรงนี้ก็เป็นเป็นเป็นจุดนิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบนะคนเราอ่ะเขาออกอาการว่าไม่ชอบขนาดนั้นอ่ะ
อ่า อะไรอย่างเงี้ย อืม
ยังอยากจะ
อืม
ยังอยากจะสนิทด้วยอีกเหรอทั้งที่อยู่จนมาหกแค่นี้
เออ อืมอ่ะ
คือหรือมันเป็นคน friendly ขนาดนั้นเหรอแอแกที่บอกว่ามันมีโจมันมีเพื่อน
อืม อืม เออผมเคยโพสต์ไปแล้วด้วยนะในเพจอ่ะ
จริงๆเลย มีเพื่อนจริงๆนั่นคืออันดับที่ห้า
โอเคอ่ะ อันดับที่ห้านะครับผม
มาที่แค่ห้า
อ่ะไม่งั้น
ก็ปาเข้าไปเยอะสิบนาทีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยืดยาวกันไปอ่ะว่ากันต่อนะครับในส่วนของอันดับที่สี่ อันดับที่สี่ที่เราคุยกันแล้วนะครับ ต้องบอกเลยเรื่องนี้เป็นหนังเล็ก
หนังเล็กๆที่เหนือความคาดหมาย
ๆ คือ
สุดๆตอนไปดูก็หัวแบงค์ๆเลยทั้งที่นางเอกก็เป็นดาราดังในซีรีส์ระดับหนึ่งจนมีแฟนคลับตามไปรอบสื่อด้วย
คือ อืม อืม ใช่
อุตส่าห์ทำโปสเตอร์แจกผมยังเก็บไว้เลยนะครับโปสเตอร์อันนั้นนะน่ารักดีน้องก็มีแฟนคลับเราไม่รู้มาก่อนเลยด้วยซ้ำว่าน้องก็มีแฟนคลับน้องก็เป็นดาราดังในระดับหนึ่งไปแบบหัวแบงค์ๆเลยเห็นหน้าหน้าหนัง
อ่า ใช่ อืม อืม อืม
แล้วก็ทางวอร์เนอร์เชิญมาให้ไปชมรอบสื่อ
อืม
แต่หลังจากออกมาทุกคนที่ไปดูด้วยกันเสียงเดียวกันหมดเลย
อืม สนุกมาก เป็นหนังที่สนุกมาก แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็
หนัง หนังทำสนุกจริงๆ
โอ้โห อ่าหลายคนอาจจะพลาดด้วยนะ เพราะว่าเข้าโรงสั้นมากๆนะครับ
แล้วดันเจอกระแสบางเรื่องซัดซัดจริงๆอยากไปดูซ้ำจริงๆอยากไปดูซ้ำด้วยซ้ำแต่หาเวลาหารอบไม่ได้
โอ้โห ซัดซะไงายหลังเลย ใช่ครับ
น่าสงสารน่าสงสารแต่ไม่เป็นไร
นั่นก็คือเรื่อง Target นั่นเอง Target เป้าเชือดอ่า
target เป้าเชือด นางเอกชื่ออะไรจำไม่ได้
<laughs>
รู้แต่ว่าเล่นซีรีส์ Mister Queen ที่ค่อนข้างจะกระแสดีมากดังมากยังพยายามหาเวลานะฮะอยากดูนะไม่ใช่ไม่อยากเลยเพราะติดใจเนาะน้องจากในในในหนังมาก
อ่า โอเค อืม อ่า การแสดงดีมากการแสดงดี
ยังไม่เออยังยังไม่มีเวลาเขาแสดงมันเหมือนไม่ได้แสดงเป็นดาราแสดงเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องเจอเรื่องแย่ๆจากการที่
ใช่ฮะ อืม
แค่อยากซื้อของมือสองในออนไลน์
เอออะไรอย่างนั้นเนาะเรื่องเรื่องนี้ก็แนะนำเนาะ
เออแค่นั้นแหละแต่กลาย มันดีมันใกล้ตัวมันมีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันมันอินได้ไม่ยากทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่หลายเออมันเป็นหนังเกาหลีด้วยซ้ำแต่มันทำให้เราอินได้ยังรอนะฮะเดี๋ยวรออาจจะชมลง
อืม ใช่ อืม อืม อืม
Netflix หรือลงอะไรแล้วมีภาคไทยอาจจะเออแต่เป็นแน่นะเรื่องล่าสุดเมียฉันอุตส่าห์หายเมียฉันหายอ่ะไม่มีเสียงไทย
อืม อืม อ๋อ อ๋อ Lost in the Star อ่า
แล้วผมเป็นคนมีปัญหากับหนังจีนเสียงไทย คือดูไม่ใช่ดูไม่ได้นะดูหนังซับอ่ะเพราะทุกภาษาดูได้หมดเกาหลีอังกฤษญี่ปุ่นอะไรแต่พอเป็นหนังจีนนี่ยอมแพ้เลยดูไม่ได้สิบนาที
อ่า อืม อืม <laughs>
ทั้งที่รู้สึกว่าหนังมันสนุกนะ
เสียงเสียงอืมอาจจะดูมีผลกระทบบางคน
เออมันไปไม่รอดแต่ก็รอดูลุ้นว่า Target ลงสตรีมมิ่งแล้วจะมีเสียงไทยไหมก็ไม่แน่ใจว่าตอนรอบที่ฉายมีหรือเปล่าของ Warner เอาของ
อืม อืม
Warner เหมือนกันอีกแล้ว
ก็ไม่มี
เป็นเรื่องที่สองของ Warner ที่มาแบบเงียบๆมาแบบเหมือนไม่มีกระแสแต่เป็นหนังที่ดีมาก
อืมถือว่า
ยอมรับสายตา Warner ในการ
เยี่ยม
เลือกหนังมาเลยนะ
ถูกต้องครับผม
โอเคนั่นคืออันดับที่
อ่าอันดับที่สี่เดี๋ยว
สี่ Target เข้าเชือด
โอเคเดี๋ยวจะบอกนิดนึงนะอันนี้คือพูดเผื่อไว้ถ้าถามผมนะ ถ้าเรื่องนี้ใช้โปสเตอร์หลักหมื่นเมืองนอกผมว่าจะดีกว่านี้
โปสเตอร์หลักมันน่าสวย
สวยโปสเตอร์ไทยโปสเตอร์ไทยหมายความว่ายังไงหมายความว่า
อ่ะเดี๋ยวให้ดูเลย
เมื่อกี้ผมมานั่งไล่หาหาไม่เจอเหตุผลเพราะว่าโปสเตอร์ไทยคืออย่างที่บอกน้องเขามีแฟนคลับแต่โปสเตอร์ไทยแค่จะเห็นหน้าแค่เสี้ยวเดียวกับไฟแสงไฟนิดเดียวไง
อืม อืม
มันเลยทำให้คนไม่จดจำแต่โปสเตอร์เมืองนอกเรื่องนี้ที่เขาใช้กันทั่วไปเลยนะมันจะเป็นออกโทนสีฟ้าคนก็จะจดจำอันนั้นได้ง่ายกว่าอันนี้อันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าน่าจะเรื่องโปสเตอร์ด้วยส่วนหนึ่งทำให้คนไม่คุ้นหนัง
อืม
แล้วก็โปสเตอร์ไม่ได้บ่งบอกถึงตัวหนังสักเท่าไหร่มันเลยยิ่งทำให้คนอยากไปดูจะน้อยลงถ้าคนไม่รู้จักรูปหายไปเลยอะไรเงี้ย
อืม คือคนไปดูก็ต้องรู้จักนางเอก
เนาะ อืม
แต่ถ้าพอไม่รู้จักนางเอกเรื่องนี้คือหน้าหนังไม่มีอะไรที่ดึงดูดอีกแล้ว
ใช่นั่นเลย
เหมือนเราที่ไปดูรอบสื่อแบบแบงค์ๆแต่ออกมาทั้งแอดไก่ท
อ่า อืม
ั้งคุณโอขอชื่อแล้วกันหัวเทพก็ยังบอกเลยว่าใกล้ตัวเขาเขาเคยเจออะไรอย่างนี้เหมือนกัน
อ่าอ่า อ่า นั่นแหละ
หรือแม้กระทั่งน้องที่พาไปด้วย
อ่าใช่ครับเพื่อนผมเองก็หลายคนก็สนุก
หลายคนทุกคน พูดง่ายคือสนุกหมดเลยแต่กลายเป็นว่า
อ่า
หนังมาเจอกระแสที่รุนแรงของหนังไทยบ้านเรา
อ่า
คือเข้าผิดช่วงผิดจังหวะว่างั้นเถอะ
อ่ะ อืมเอา
ซึ่งก็คือ
อ่ะจะเฉลยอันนี้อันดับสามต่อ
อ๋อในอันดับสามที่สี่ยังไม่เฉลยยังไม่เฉลยว่าเรื่องอะไร
<laughs> อันดับสามก่อน ยัง อ่าอันดับสามยังอย่าลืมเอ๊ะพอพอพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลืมอันดับสาม
อันดับสามนี่
อืม
จริงๆนะอยากให้อันดับหนึ่งด้วยซ้ำ <laughs> ถ้าพูดถึงความเป็นหนังนะเอ่อถ้าพูดถึงความเป็นหนังเพราะว่าเขาเป็นหนังของผู้กำกับที่ว่าเรียกว่า
<laughs> อืม อืม
เอ่อเรื่องรางวัลหนังไม่ต้องการันตีเขาเหนือมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วมาร์ตินสกอร์เซซี
อืม อ่าครับผม
ที่ปรามาสว่าหนังยุคนี้ทำหนังเหมือนจริงๆผมฟังสัมภาษณ์เขาเขาก็ไม่ได้ด่าซูเปอร์ฮีโร่แบบจ๋าๆตรงๆหรอกแต่เขามีความรู้สึกว่าอุตสาหกรรมหนังทำหนังแบบ
เออ
ขายขายแบบขายเกินไป
อืมอืม
mass เกินไปหนังซูเปอร์ฮีโร่เหมือนกับรถไฟเหาะตีลังกา
เอ๊ะ อืม อืมอืม
มันก็เลยทำให้หนังเรื่องล่าสุดของเขาคนอยากดูอ่านแล้วป๋าเจ๋งขนาดไหน <laughs> นั่นก็คือเรื่อง
อืม อืม อ่า อืม อ่า
ขอชื่อ
The Killer The Killer of the Flower Moon
ใช่เป็นเรื่องราวที่เล่าจากเหตุการณ์จริงของชนพื้นเมืองชาวโอเซตที่
อ่า อืม
เหมือนพระเจ้าประทานน้ำมันมาให้ทำให้ร่ำรวยเป็นเผ่าอินเดียแดงที่ร่ำรวยแต่สุดท้ายก็โดนคนผิวขาวที่เข้าไป
อืม อืม อืม
หมายจะเหมือนเอาเปรียบหมายถึงจะยึดทุกอย่างแต่ว่าหนังมันมันเกินยุค พัน ยุคยุคหนึ่งเก้าสองศูนย์มันพ้นยุคยุคคาวบอยมาแล้ว
อ่า อืมอืม
ซึ่งยุคนั้นนะจะเอาของคนอื่นเอามาดื้อๆเลยครับ
อ่า
อายุนี้ก็คล้ายๆกันนะก็ยังยังจะยิงยังไงฆ่าฟันกันดื้อๆแต่ยังมีเอ่อเหตุผลในการเอามาแบบแยบยลนิดนึง
อืม อืม
ส่งคนไปแต่งงานเพื่อที่จะได้ยึดอะไรเงี้ยเออคือหนังมาเล่าเรื่องพวกนี้
อ่าอะไรอย่างงี้ใช้ใช้แผนนิดนึงอ่าโอเค
ซึ่งปู่มาติน อย่างนี้เลย
เยี่ยม อันนี้เยี่ยมอันนี้เยี่ยม
หนังยาวสามชั่วโมงยี่สิบหกนาทีแต่ไม่มีวินาทีไหนเลยที่แบบดูแล้ว ง่วงเหงาหาวนอนหรือน่าเบื่อ
อืม อืม
หนังมันเดินหน้าทุกนาทีทุกฉากทุกซีน
หนังหนังมันมีเนื้อหาเยอะอืม
เออเนื้อเยอะแล้วแล้วแล้วปู่มาตินสามารถหยอดหยอดได้แบบพอดีไม่ได้ตึงไปเนี่ยเนี่ยเขาว่าเป็นตัวตัวอะไรนะคู่ชิงตัวแทนคู่ชิงออสการ์แบบ
อืม
มาแรงเลยกับออปเพนไฮเมอร์
อืม อืม อืม
แต่ออปเพนไฮเมอร์บอกเลยนะฮะ ตึง
อืมอืมอืม
ตึงเนี่ยต้นจนจบ
อ่า
แต่ Killer มันมีช่อน
อืม
มีหย่อนมีดึงมี
อ่า
มันมันแพรวๆกว่าในความรู้สึกผมนะ
อ่า อ่า อ่าฮะ
ในไอ้ไก่ดูไอ้ไก่ได้ดูตามหลังไม่ได้ดูแล้วสื่อ
โอเค อ่าดูตามหลังแต่ก็โอเคครับก็ก็บรรยากาศหรือความรู้สึกนั้นอย่างที่ผมบอกตอนแรกคิดว่าหนังยาวไปไหมแต่สุดท้ายเนื้อหามันเยอะแล้วก็เนื้อหามันเป็นองค์ประกอบที่เอามาขมวดรวมตอนท้าย ซีนที่ผมชอบที่สุดก็คือซีนตอนที่ปู่มาร์ตินมาพูดเองบนเวทีอะ
โอ้โห
โอ้โหแบบมัน
เชื่อไหมในรอบสื่อเกือบจะปรบมือ
เฉือดเฉือนคม อืม
คือจะปรบมือปกติในไอ้ซีนสุดท้ายอ่ะเรายังมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีอะไรเหนือเหนือ
ชอบมาก อืม อืม
มาง่ายๆเลยปู่มาตินเดินมาแล้วมาสรุปเรื่องให้
อืม อ่าใช่
ว่าสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นกับคดีนี้เป็นคดีที่โด่งดังที่ทาง
อืม
เอฟ บี ไอ หนังสร้างจากนิยายที่เขียนโดย
อืม
เอฟ บี ไอ ที่มาทำคดีนี้อีกทีหนึ่ง
อืม อืมโอเคล่ะถือว่าอันดับที่สามได้แบบสุดยอดในเดือนตุลาคมอ่ะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
ว่ากันต่อไปนะ
แล้วก็มาถึงที่
อันดับ สองอ่าอันดับที่สองอันดับที่สอง
ให้อันดับที่สองนะ
ให้อันดับที่สองนะ
จริงๆมันกำลัง
ตอนนี้ทุกคนลุ้นเลยใช่ไหมว่าเพจเราจะให้จะให้อันดับไหนระหว่างหนังไทยสองเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ดูเรื่องรายได้เป็นหลักเพราะอันดับที่สองจริงๆตอนนี้เขาลุ้นว่าจะแซงอยู่นะ
อ่า อ่า รู้แค่นี้ก็รู้แล้วล่ะ
เขาว่าจะแซงเลยนะ
อ่าก็คือธี่หยด
นั่นก็คือเรื่องใช่หนังเรื่องธี่หยดหนังที่สร้างขึ้นมาจากเรื่องเล่าเรื่องนานเรื่องจริงของเอ่อเมืองกาญจน์ที่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีเมื่อปี
นะ อืม อืม อืม
สองพันสิบห้า เลยทีเดียวจนล่าสุดก็มีคนเอามาเล่าในพันทิปให้โด่งดังจนเกิดกระแสด้วยการวิธีเล่าแบบทีละตอนทีละตอนทีละตอนซึ่งมันคล้ายๆกับหนังฝรั่งอีกเรื่องนึงที่
อืม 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 ที่เพิ่งดูไป
เพิ่งดูดูไปเมื่อวันก่อนเดเดวิดคล้ายๆกันเลยก็คือโพสต์ไปในโซเชียลแล้วค่อยๆโพสต์ทีละตอนมันสร้างแรง
อ่า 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 อืม
แรง
อืม
แรงแรงกระตุ้นให้คนสนใจมากเป็นพิเศษแล้วก็ล่าสุดก็มาดังกับรายการ
อืม
The Ghost ที่มีคนโทรเอาเรื่องนี้มาโทรเล่าให้คุณแจ็คฟังอีกที
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็สุดท้ายแต่จริงๆกับตัวหนังก็ทำมาก่อนหน้านี้แหละผมคิดว่านะว่าหนังคงไม่ใช้เวลาแค่สามเดือนเสร็จหรอก
อืม อ่าใช่ก็คงทำเตรียมตัวมาละอ่า
ใช่ไหม หนังทำโดยผู้กำกับที่ค่อนข้างจะเป็นมือมือ
ก็ถือว่ามือดีละ
มือดีแล้วก็เป็นมือเก่าขุนกระบี่ผีระบาดอะไรอย่างเงี้ยหนังคลัก
อืม อืม ความสุขสิบสาม
อ่าสองถูกสิบสามหนังคลักสุดจ้าเนี่ยแต่เรื่องสังเกตไหมฮะคือเขาจะบ้าแล้วก็บ้าได้หลุดโลกจริง
อ่า อ่าครับ อืมเน้น
สุขถูกสิบสามนี่นะจริงๆเป็นหนังผีที่เชียร์ให้ผีฆ่าคนให้ตายให้หมดด้วยซ้ำนะ
<laughs> อ่าใช่
จริงๆอันนี้เอามาจากเพจเอ่อ My Film แล้วเขาเขาเขาตัดเป็นคลิปขึ้นมาเออเขาตัดเป็นช็อตขึ้นมาว่าเป็นหนังผีที่อยากเชียร์ให้ผีฆ่าคนให้ตายให้หมด
อืม อ่า อืมอ่านั่นละ
ก็หมายถึงว่าหนังดีและในท้องในธี่หยด
อืม
เป็นยังไงบ้างเอาใครชอบ
ก็ อ่าก็ถามว่าผมชอบไหมผมชอบในระดับหนึ่งก็คือโดยองค์ภาพองค์ภาพรวมอะผมโอเคผมเป็นคนที่ดูหนังอะแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะผม happy ละเพราะเราเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับหนังเลยก็คือปล่อยไปตามอารมณ์หนัง
อืม อืม
อ่าแต่ถ้าถามว่าสิ่งที่มันทำให้ขาดอรรถรสสำหรับผมนะคือถ้าคนเป็นคนที่ดูตามกระแสหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ดูตัวอย่างเยอะแต่พอเราทำเรื่องพวกเนี้ยอยู่กับหนังอะ
อืม อืม
ดูหลังตัวอย่างมันวนมันเห็นแล้วบังเอิญในหนังอะฉากเด็ดๆมันดันอยู่ในตัวอย่างเยอะ อันเนี้ยคือน่าเสียดาย
เป็นหนังเป็นหนังอีกเรื่องที่ไม่มีอะไรนอกเหนือจากตัวอย่างหรือเปล่าว่างั้นไหม
คือ อ่าคือมันมีแต่ว่าพอฉากเด็ดอะที่เรากำลังจะตกใจแต่เราจำได้ว่าในตัวอย่างจะต้องเจออะไรความตกใจมันก็หายไปเยอะ
อืม ซึ่งหนังบางเรื่องมันทำได้ตรงที่ว่าในตัวอย่างว่า ว่าว่า
มีแล้ว
ว่าว้าวแล้วนะ ในหนังไม่ดันว้าวกว่าตัวอย่าง
เอออะไรอย่างนี้
เออหนังบางเรื่องทำได้แต่ว่าธี่หยดธี่หยดมันเอาเด็ดๆไปใส่แต่เขาเข้าใจถ้าเขาไม่เอาเด็ดๆเข้าไปใส่เขาก็
เออ ก็ดึงดูดคนอาจจะไม่ได้เยอะ
ดูเนี่ยเป็นมันเรื่องเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันอยู่เหมือนกันนะ
อ่า
บางเรื่องโอ้ยตัวอย่าง spoil หมดแล้วแต่บางคนถ้าไม่เห็นอะไรเลยความอยากเขาไม่มี
อ่า ใช่ก็ไม่รู้อยากจะดูยังไง
มันก็เลยเหมือนแบบ ก็เลยไม่รู้อะไรถูกอะไรผิดก็ยังเถียงกันอยู่
อ่าก็ไม่มีถูกมีผิดหรอกมันขึ้นอยู่กับสุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้ว่าเขา
อืม อืม
happy หรือเปล่า
อืม
อ่าแล้วซึ่งธี่หยดก็คง happy กับผลลัพธ์
ตอนนี้สัปดาห์ล่าสุดที่เราบันทึกเนี่ยน่าจะขึ้นไปเท่าไหร่สามร้อย
อ่า อืม สามร้อยใช่ไหม
ทะลุสามร้อยแล้วนะแต่เราจะไปสี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่า แต่นี่มันแค่สองอาทิตย์เองใช่ไหมนะ
เร็วกว่า
เร็ว
เร็วกว่าสัปเหร่อด้วย
ใช่เร็วกว่าสัปเหร่อ
อ่าก็เราจะบอกว่าเร็วกว่าสัปเหร่อทำให้เรากลัวนิดนึงเลยแต่นี่ลืมจัดลำดับความชอบไม่ได้จัดลำดับ
ว่า อ่า รายได้ไม่ได้จากระดับอะไร
รายได้เราก็ถามว่าชอบไหมก็ชอบตรงที่มันสามารถสร้างกระแสให้หนังไทยกลับมาคึกคัก
อืม อืม
ต่อเนื่อง
อืม
จริงๆนะ ธี่หยดก็คือตัวอย่างของการ ลงตัวขององค์ประกอบแทบทุกอย่างเลย
อ่า ก็ถือว่าโอเคเลยครับถือว่าโอเค
กระแส การเล่าเรื่องและแถมเข้ามาฉายในช่วงที่คนกำลังกลับมาดูหนัง
อืม อืม อืมอ่า
เยอะๆแล้วตัวหนังก็ทำได้ดีในระดับหนึ่ง
โอเค
ทุกอย่างมันขมวดทำให้ธี่หยดประสบความสำเร็จ
นั่นแหละ ก็ถือว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันละหลายหลายองค์ประกอบผมเชื่อได้ว่าที่บอกว่าธี่หยดได้ตอนนี้ผมก็ยังกล้าพูดนะว่าอันดับหนึ่งก็ช่วยอยู่ระดับหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปขยี้ตรงนั้นแต่ว่าในส่วนของธี่หยดเองแล้วเนี่ยภาพโดยรวมผมเชื่อได้หลายคนก็น่าจะได้ไปดูละนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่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  อีก
แม้แต่ลูกชายผมยังไปดูเลยนะครับผมปกติก็ไม่ได้ดูหนังผี
อืม อีกกับอีกเรื่องหนึ่งที่ได้คุยกับเพื่อนที่บอกว่าเขาคิดยังไงถึงมาชนกับธี่หยด
อืม อืม อ่าอันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นอันนั้นลูกมันเป็น
เขาคุยกันเลย
อ่า
จนอยากจะถามว่าแบบคิดยังไงมาชนทั้งที่มัน
ถ้าไม่ชนน่าจะดีกว่านั้น
ใช
น่ารายได้เนาะพูดถึงรายได้
่ มันน่าจะมีพื้นที่ในการที่จะเอ่อขายหน้าหนังหรืออะไรมากกว่านี้เราไม่พูดถึงแล้วกันแต่เราแค่เสียดาย
อืม อืม อ่ะ เอา อ่ะโอเค
เสียดายว่าไม่น่าชน
นะครับอ่ะ
มาถึงอันดับที่
หนึ่ง
หนึ่ง <laughs> แน่นอนจะเป็นเรื่องอะไรไปเสียไม่ได้แน่นอนด้วยดารารายได้ที่ตอนนี้
อืม
เอ่อเลยหกล้านไปแล้วกำลังทะยานไปเจ็ดล้าน
หกร้อยล้าน <laughs> หกร้อยล้าน
หกร้อยล้านเออไม่ใช่หกล้านหกร้อยล้านกำลังทะยานไปเจ็ดร้อยล้านแต่
อืม อืม อืม
เริ่มเริ่มเริ่มอ่อนแรงแล้วเพราะอย่าลืมนะหนังเข้ามาตั้งแต่วันที่
อ่า วันที่ห้าเดือนที่แล้ว
ตุลาคมซึ่งเป็นหนัง
อ๋อนี่ตอนนี้เราอัดวันที่สี่วันที่ห้านี่เราก็อัดวันที่ห้านะ
เออไอ้ครบเดือนนึงพอดีเลยนะเพราะฉะนั้นไม่ให้แผ่วเลยมันก็เกินไปแต่มาล่างได้ขนาดนี้ถือว่านับถือเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผมไม่ได้เขียนวิเคราะห์ลงมาในเพจนิดหน่อยละเอาความชอบผมก่อนนะ
<laughs> ครบหนึ่งพอดี อืมอืม อืม อืม อืมอืมอ่า
อ่าไอ้กบอะไรนะคือหนังเขาซื่อแล้วก็จริงใจในการทำบทเขาเห็นเรื่องบทเป็นเรื่องใหญ่
อืม อืม อืม
เขาต้องมีโครงเรื่องเขามีการวางเรื่องหนังเปิดหน้าหนังมาเป็นสัปเหร่อแต่ไม่ใช่หนังผีเลยเป็นหนังที่พูดถึงความตายพูดถึงความพลัดพรากพูดถึงเอาจริงนะผมแอบไปนึกถึงหนังอีกเรื่องที่เป็นหนังฝรั่งอะ
อืม อืม อืม
About Time
อืม อืม
หน้าหนังเป็นหนังวัยรุ่นแต่สุดท้ายพูดถึงความตายความพลัดพรากระหว่างพ่อกับลูก
อืม อืม
สัปเหร่อมาทรงนั้นเลยที่แบบ ถามว่าตอนที่ดูออกมาจากโรงไม่ได้ดูรอบสื่อด้วยนะเสียดายมากต้องขอโทษลุงศักดิ์ด้วยว่าเสียดายว่าไม่ได้ดูรอบสื่อ
อืม อืม อืม
เพราะว่าวันนั้นทั้งฝนตกหนักทั้งอะไรสารพัด
อ่า
เราก็ไปลำบากบ้านอยู่ไกลก็เลยเสียดายไหมเสียดาย
อืม อ่าฮะ
ลุงศักดิ์อุตส่าห์หลังไมค์มาชวนเองว่ามาดูรอบสื่อไหมทั้งที่เขาเป็นค่ายเล็กๆแต่เขาก็เห็นความสำคัญกับเพจเล็กๆของเราเหมือนกัน
อืม อ่า อ่า
ก็เสียดายที่ไม่ได้ไปดูแต่พอดูมาแล้วนะ
อืม
ก็มาตามเก็บทีหลัง
อืม
ไอ้ไก่ตามเก็บก่อน
อ่าใช่ครับ
ทำรีวิวไปก่อน
ครับผมก็เป็นรีวิวในช่องเราที่คนดูเยอะที่สุดเลยฮะ
ใช่ ยิ่งทำให้เรารู้สึกเสียดาย
เออ
พี่โก้รู้สึกเสียดายว่าไม่ได้ไปดูจนสุดท้ายก็เลยต้องพาแฟนไปดูด้วยกันพอไปดูด้วยกันนะตอนออกมาจากโรงนะยังนิ่งๆนะ
อืม อืม
เออยังยังยังไม่ถึงกับว้าวนะแต่ยอมรับในระดับหนึ่งว่าเออหนังมันดี
อ่า อืม
แต่พอผ่านไปสักวันสองวันคือยิ่งนึกถึงอ่ะยิ่งนึกถึงยิ่งดียิ่งนึกถึงยิ่งไอ้ฉากนั้นก็ดีไอ้ฉากนี้ก็ดีเออฉากนี้มันเข้าใจทำนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่มีความรู้สึกว่า
อืม อืม อืม
โอ้ ผู้กำกับก็ใส่ใจเกินไปไหม
อืม
มันตอนออกจากโรงมีความรู้สึกหนังมันยังนิ่งมาหน่อยตรงที่ว่าเฮ้ยมันน่าจะขยี้มากกว่านี้นะ
อ่าฮะ อืม
มันมีภาษาเราทำน้ำตาเราซึมแล้วอะ
อ่า
แต่เขาไม่ใส่ลงไป
อ่า
ทำไมเขาไม่ใส่ว่าเราดูตัวอย่างเขามีนี่หว่าเออ
อ่า
สุดท้ายเขาฉากนั้นมาไปใส่ในมิวสิกวิดีโอ
อ่าฮะ
แล้วมาฟังเหตุผลที่เขามาคุยในรายการของคุณสรยุทธ์ว่าที่เขาไม่ใส่ฉากนั้นลงไปอ่ะ
อืม อืม
เขาเป็นห่วงคนที่ดิ่ง
อืม อ่า
กลัวจะดิ่งไปมากกว่านั้น
อืม
เขาไม่อยากขยี้ขนาดนั้น
อืมอืม
โอ้โหกลายเป็นหล่อไปเลย <laughs> โอเค
<laughs> มันมีคนที่อินไงยิ่งถ้าเกิดใครฟังภาษาได้ชัดเจนมากกว่านะผมไปดูอย่างนี้ผมเชื่อได้ว่าก็จะอินมากกว่านั้น
ใช่ โอ้แล้วก็ลูกสาวลูกสาวลูกสาวแฟนไม่ใช่ลูกสาวผม
อ่า อืม
<laughs> ร้องไห้น้ำตาแตกเลยเพราะว่าเขาเพิ่งสูญเสียพ่อไป
<chuckles> อืม อืม
แล้วอารมณ์อย่างนี้เลยอารมณ์แบบมันใช่เลยเขาบอกนี่นี่ขนาดหนังส่วนตัวเราดูว่าเรายังเออระดับหนึ่งนะ
อืม อืม อืมอืม
แต่คนที่เขาอินมามันมีเพราะฉะนั้นถ้าผู้กำกับต้องเตใส่ฉากที่ผมว่าเข้าไป
ใช่ อ่าฮะ
ที่ตอนเนี้ยเป็นกระแสอยู่ใน เอ็ม วี เพลงยื้อซึ่งฉากนั้นดีมากเลยเป็นการบอกลาระหว่างพ่อกับลูก
อ่าฮะ อืม อืมอืม อืมอืม
จริงถ้าใส่ฉากนั้นไปในหนังนะหนังจะทำให้คนดิ่งแบบดิ่งไปเลยอ่ะซึ่งผู้กำกับเองเขาก็ตัดสินใจที่ยังไม่ใส่ก็ก็ยอมรับการตัดสินใจก็คือ
อ่า นั่นแหละ
เขาห่วงคน
อืม
มากกว่าห่วงว่าเฮ้ยคนจะไม่อินหรือไม่นะเขาห่วงห่วงคนดู
อ่า อืมก็
ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ เนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยคุณเขาจริงใจเขาตรงไปตรงมากับบทแล้วก็แม้กระทั่งตัวนักแสดงที่มีการปูมาอย่างดีและตัวนักแสดงเองก็
อืม
จริงจังกับหนังด้วยความที่เขาเป็นนักแสดงนะเขาไม่ใช่ดาราเขาสามารถเดินทางไปทั่วเลย
อืมอืม อืม
เขาเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ดังมาจากต่างจังหวัดก่อน
อ่าทางอีสาน
เหมือนกับไทยบ้านเหมือนอะไรนั่นแหละ
อ่าฮะ อืม
ในกรุงเทพก็ดังระดับหนึ่งแต่ยังไม่เปรี้ยงมากแต่อีสานเนี่ยข่าวมาตลอดเลยช่วงนั้นอาทิตย์แรก
อืมอืมอืม
โรงแตกที่อุดรโรงแตกที่สุรินทร์โรงแตกที่บุรีรัมย์
อืม อืม อืม
จนกระแสกรุงเทพขึ้นมาอันนี้เลยกลับมาบวกกัน
อ่าฮะ อืม
มันก็เลยแบบทำให้หนังประสบความสำเร็จได้แบบ น่าเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์
ปรากฏการณ์ใช่ก็ต้องเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์มันเลยทำให้คนเข้าโรงมากขึ้นคนได้เห็นบรรยากาศนี่แหละเหตุผลที่ผมบอกทำไมมันถึงไปช่วยเรื่องของธี่หยดด้วย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ตรงเนี้ยธี่หยดโชคดีมาก
เพราะ คนกำลังเข้าโรงหนังเลยคนกำลังตื่นเต้นที่จะเข้าโรงหนัง
ใช่
อ่ามันก็เลยกลายเป็นพอเห็นธี่หยดต่ออีกก็ยิ่งน่าดูอีกก็เลยเสริมกันไปเลย
ใช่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 
อ่านี่ก็ถือว่า
มันก็เลยตัวใหญ่ตัวตัวธี่หยดเองก็มีกระแสและมีหน้าหนังที่ดีอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
แต่ยังไงซะการที่มีการ
อืม
หนังที่ทำให้คนกลับมาเข้าโรงหนังเยอะๆยิ่งช่วยหนุนเข้าไปนะมันก็ยิ่งเลยยิ่งไปกันใหญ่แล้วก็มีเรื่องเล่าขอนิดนึงแล้วกัน
อืม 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 อ่าฮะ อืม
เรื่องเล่าที่แบบเหมือนจังหวะซิทคอมซิทคอมโคตรโบ๊ะบ้าเลยเพราะว่าธี่หยดเออสัปเหร่อผมไม่ได้ไปดูรอบสื่อแต่ธี่หยดผมไปดูรอบสื่อแต่เป็นรอบสื่อพิเศษ
อืม อ่า อ่า
ไม่ใช่รอบสื่อกาล่าเป็นรอบสื่อพิเศษที่ทางเมเจอร์จัดให้แล้วมันเป็นรอบสื่อโรงปิด
อ่า อืม อืม
ดูจนจบธี่หยดจบผมประทับใจไม่ประทับใจหนึ่งหนึ่งแต่ผมชอบตั้งแค่แป๊บหนึ่งร้อยไฟมันสว่างมันค่อยออก
อ่า อืม
จังหวะที่ผมลุกขึ้นหลังจากที่ไฟสว่างคนอื่นออกนอกโรงหนังกันหมดแล้วเพราะว่าเขามีการเก็บมือถือเพื่อที่จะป้องกันการเล่นมือถือหรือการทำอะไรต่อไม่อะไรเขาก็เก็บหนังใหญ่ๆเดี๋ยวนี้เขาเก็บต้อง
อ่า อืมอืม อืม อืม อืมอืม
ต้องต้องเข้าใจด้วยบางมีบางคนไม่เข้าใจทำไมต้องเก็บฉันห่วงมือถือ
อืม อืมอืม
ให้เขาเก็บมาดีแล้ว
อืม
ก็เลยคนก็ออกเร็ว
อืม
ผมก็ลุกขึ้น ปึ๊บหันไปเฮ้ยน้องคนนี้น่ารักเว้ยเป็นเรื่องปกติเวลาเห็นผู้หญิงน่ารัก
อืม อ่า
<laughs> เฮ้ยน้องคนนี้น่ารักเว้ยก็
อ่า
เฮ้ย ไม่เข้านี่ว่า
อืม
เป็นหน้านิชาเนี่ยความรู้สึกยังอยู่ตรงนั้นเลย
เออ อืม
มองแวบแรกน่ารักเดินไปหันมาไอ้ซิทคอมชัดๆเฮ้ยน้องใบข้าวนี่หว่าน้องใบข้าวนั่งอยู่ข้างหลังคงอย่างนี้จุ๊
อืม อ่า เออเออ
แล้วพอถัดจากน้องใบข้าวก็เป็นลุงศักดิ์
อืม
แล้วเถิบขึ้นมาอีกชั้น
อืม
ทั้งทีมเลยบักเซียงจ่ารอดอะไรมาหมดโอ้โหตื่นเต้นเลยก็เลยได้พูดคุยว่าผมขอโทษไม่ได้ไปดูรอบตัวอะไรอย่างนี้
อืมอืม โอ้ อืม อืม
แต่แต่ชอบจังหวะอารมณ์นั้น
อืมอืม
ซิทคอมจริงๆเลย
อ่ะนานละ
เฮ้ยใครวะน่ารักดีเฮ้ยใบข้าว
<laughs>
นิดนึงเนี่ยเป็นความประทับใจที่
อืม
ที่ที่จำติดตาเลยก็รู้สึกว่าความประทับใจดี
อืม แต่ก็ชอบ ชอบผมชอบอย่างหนึ่งนะการโปรโมทของสัปเหร่อก็คือพูดง่ายว่าการที่ตัวนักแสดงเองยังคงเซอร์ไพรส์แม้แต่วันนี้ก็ยังมีตารางที่จะไปเซอร์ไพรส์ตามโรงต่างๆนี่มันเหมือนกับว่าโปรโมทหนังได้แบบเต็มรูปแบบจริงๆ
เออเขาไม่ได้ไป เขาไม่ได้ไปเซอร์ไพรส์แบบไปรอหน้าโรงนะเขาแอบไปนั่งดูแล้วก็แอบไปเหมือนกับที่หลายๆคลิปที่เขาถ่ายมา
อืม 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 อืม
แอบไปรออยู่หลังโรงจนคนดูจบแล้วค่อยเดินเข้าไป
อืม อืมอะไรอย่างเงี้ยผมถือว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันเพิ่มความรู้สึกดีความประทับใจและผมเชื่อได้หลายคนไม่ได้ดูรอบเดียวนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งของรายได้และซึ่งถ้าหนังไทย
ใช่ใช่ใช่มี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 คนบอกว่าหนูดูไปสามรอบแล้วพี่หนูดูไปสี่รอบแล้วพี่
อืม อืม
มาให้สัมภาษณ์คุณต้องเตคุณต้องเตดูในสัมภาษณ์ต่างๆเขาบอกหนังเขาเป็นหนังที่ มันสมควรดูได้แค่รอบเดียวนะ
<laughs>
<laughs> มันน่าจะรอบเดียวก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ คนเราพอประทับใจแล้วไงครับพอรู้สึกว่าดาราเป็นกันเองอ่ะนักแสดงเป็นกันเองหรือว่าคนที่มาแล้วยังมีเซอร์ไพรส์แบบนี้อีกเขาก็อยากไปดูอีกเขาอยากไปเจออยากไปสัมผัสซึ่งผมบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วฮอลลีวูดเองก็มีการโชว์ตัวอยู่และบางครั้งนะก็จะมีดาราไปแทรกๆเคยเห็นข่าวอยู่บ้างใช่ไหม
อืม อ๋อมีมีบ้างแต่ละคนนี้เจ๋งๆทั้งนั้นเลย
อ่า อ่า อ่าใช่แต่กำลังจะบอกว่าฮอลลีวูดเองอ่ะการโปรโมทหนังอะเป็นเรื่องแบบจริงจังมากและการออกไปเดินสายโปรโมทอ่ะแต่กลับกลายเป็นเมืองไทยหนังไทยแท้ๆอยู่แต่ในเมืองไทยหนังหลายครั้งโปรโมทรอบสื่อรอบเดียวซึ่งน่าเสียดายมาก
เดินสายโปรโมท
หลายเรื่องเลย
เหมือนดาราเขาคิวเยอะ
อ่านั่นแหละแต่น่าเสียดายเพราะอุตส่าห์เล่นหนังมาตั้งหลายเดือนแล้วก็ทำตั้งแต่ต่อทั้งอะไรแล้วออกมาแล้วหลังจากเนี้ยมันคือเป็นตัวพิสูจน์ว่าหนังอ่ะเพราะถ้าเกิดยิ่งหนังดังดาราก็ยิ่งดังไง อืมถูกไหมฮะอ่าอันนี้อันนี้คือสิ่งที่ประทับใจเพิ่มเติมนี่ก็คือห้าอันดับหนัง
อืมอืม อ่ะใช่
ในเดือนตุลาคมนะครับของเพจบ่นบ้าของเรา
ไล่มาสิห้าเพื่อนไม่สนิท
เพื่อนไม่สนิท
สี่ target เป้าเชือด
อ่า
สาม Killer of the Flower Moon
เทเลอร์ อ่า
เรื่องนี้ยังมีรอบมีรอบมีโรงอยู่นะเออแล้วก็สองธี่หยด
ยังมีรอบอยู่อ่า อืม
แล้วก็อันดับหนึ่งครับสัปเหร่อจากจักรวาลไทบ้าน
ใช่ครับ
นี่คือห้าอันดับหนัง
แล้วก็ห้าเรื่องห้ารสเลยนะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่หนังไทยไทยกรุงเทพไทยเกาหลีไทย feel good อ่าหนังเกาหลี
ไทย feel good ไทยกรุงเทพ หนังเกาหลี
อ่าแล้วก็เป็นหนังฝรั่งอ่าแล้วก็มา
หนังฝรั่ง หนังฝรั่งฟอร์มยักษ์
อ่าหนังฝรั่งฟอร์มยักษ์แล้วก็มาหนังไทยที่แบบโอเคละมันก็ถือเป็นฟอร์มใหญ่พอสมควรแล้วก็ยังมาหนังไทยภาคอีสานอีกก็ดูหลากหลายนะโอเค
เรียกว่าแล้วเดี๋ยวเดือนหน้า มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างเราค่อยมาลุ้นกันจริงๆโปรแกรมเด็ดๆก็เยอะแล้วเหมือนกันเพราะเริ่มปลายปีเริ่มปล่อยโปรแกรมหนังฟอร์มยักษ์กันแล้ว
อืม โอเค ใช่ครับผม
อย่างอาทิตย์หน้าเริ่มมาแล้ว The Marvel
อ่า The Marvel อ่าก็มีอีกหลายเรื่อง เดี๋ยวเราดูประทับใจอะไรเรื่องไหน ในเดือนหน้าเราก็จะมีคลิปแบบนี้อีกนะครับผมที่สรุปว่าเนี่ยทั้งเดือนเราดูแล้วเราโอเคยังไงเราชอบเรื่องไหน แต่ย้ำนะครับ อันนี้คือเป็นความคิดเห็นเนี่ยที่ตกลงกันสองคนแต่ถ้าคนอื่น
อืม ว่าจะเลือกเรื่องไหนดี
อยากจะโหวตนะครับ เดือนหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มบอกว่าอ่ะใครอยากโหวตเรื่องไหนเนี่ยช่วยๆโหวตกันมาหน่อยอ่ะเพราะอันนี้ก็คือดูจากความรู้สึกจากความชอบ
หรือไม่ก็ใส่
อืม
เขาเห็นไปในคอมเมนต์ก็ได้
อืมว่าคุณชอบเรื่องไหน
หนึ่งถึงห้า หนึ่งถึงห้าที่เราเรียงเนี่ยเรียงเหมือนเราหรือว่าจะเรียงสลับกันเอออยากเห็นอยากอ่าน
เออ อ่า อ่า ลองดูครับว่าใครชอบอันไหนมากกว่า หรือมีเรื่องอื่นที่เราไม่ได้พูดถึงที่ชอบมากในเดือนตุลา เพราะว่าตั้งแผนไว้แล้วว่าเนี่ยจัดอันดับกันจริงจังละนะครับผมเราจะได้รู้ว่าในหนึ่งปีนี่พูดถึงปีแล้วนะว่าหนึ่งปีเนี่ยเราดูหนังแล้วเราชอบเรื่องไหนจริงจัง
อืม
ต่อไปเราอาจจะ
สิบปีมาสรุปอีกที
<laughs> อ่ะ
ลืมหมดแล้วหรือเปล่าไม่รู้
โอเค โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็คงโอ้โหพอสมควรเลยสุดท้ายก็ยาวกว่าที่ตั้งใจไว้เกือบเท่าตัวนะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับก็ฝากไว้นะครับว่าให้ติดตามกันด้วยนะครับผมก่อนหน้านี้ใครที่กด Subscribe มาแล้วขอบคุณมากๆแล้วกลับมาดูอีก ส่วนใครที่ยังไม่ได้ Subscribe อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้ดูคลิปต่อๆไปของเราได้ง่ายขึ้นสำหรับคลิปนี้ก็คงมีลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ